สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะวันนี้พี่อ้อยจะมาทำราดหน้านะคะ อันนี้เป็นเส้นสดนะคะ เส้น ซื้อมานะคะเขาก็จะมีแบบอ่าเป็นแป้งสดหรือว่าเป็นแป้งหมักนะคะเส้นที่เขาขายในห้างเนาะ พี่อ้อยเลือกอย่างเส้นสดนะคะเพราะว่าเส้นเขาจะเหนียวนุ่ม แล้วตัวเส้นเขาก็จะใสๆเนาะผัดเส้นค่ะ ผัดน้ำด้านหน้านะคะใช้เต้าเจี้ยวเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปใช้เป็นน้ำมันกระเทียมแทนนะคะน้ำมันกระเทียมเจียวเนาะ ตัวน้ำจะทำเยอะหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งไว้นะคะ จะไม่ใส่กระเทียมสดนะคะจะใช้เป็นกระเทียมเจียว เพราะว่าถ้าใส่ตัวนี้นะคะจะหอม ใส่เกลือ หนึ่งช้อน ประมาณครึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าช้อนนี้เป็นช้อนโยเกิร์ตนะคะ ช้อนโยเกิร์ตจะเป็นช้อนเล็ก ซุปผงเห็ดหอมนี่ ช้อนพูนๆเลยนะคะก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ พริกไทยป่น ใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ สองซอง ขอรอเดือดแป๊บหนึ่งนะ ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือซอสฝาเหลืองเนาะ รอเดือดแป๊บหนึ่ง ก็แบ่งออกแล้วนะคะแล้วตรงนี้จะใส่ผักเนาะ แครอทข้าวโพดนะคะแล้วก็เห็ด อันนี้พี่อ้อยทานคนเดียวเนาะเพราะว่าลูกไม่ทานผักนะคะ ใส่แป้งกันค่ะ อันนี้เป็นแป้งมันนะคะ ราดเส้นกัน เสร็จแล้วค่ะราดหน้า ราดหน้าเส้นใหญ่ ตรงผักนะคะก็จะมีคะน้าเนาะมีเห็ดชิเมจินะคะแล้วก็มีแครอทเนาะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะแล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่องน้องซีนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ